เป็นไงคะตอนนี้
แหม
เออเข้าเรื่องเลย
ไม่คิดอะไรเลยเหรอ
เข้าเรื่องเลยเมื่อกี้ถามเรื่องงานไปหมดแล้ว
อ้าวก็เมื่อกี้บอกไม่ต้องรีบถามเดี๋ยวรอยมันคลาย
ค่ะ ก็ดีดีค่ะ
เออ เออคนนี้ยังยังไม่เปิดตัวเนาะยังไม่พร้อมเนาะ
ใช่
ติดตรงไหนอยู่คะ เข้าเรื่องเลย
คือเรา
หรือ
เราไม่ได้ติดอะค่ะ แต่ว่าอย่าง
เออ
อย่างที่ขวัญบอกไปว่า บางเรื่อง อะไรอย่างเงี้ย ขวัญก็จะบอกวันที่ขวัญชัวร์ว่าจะเป็นคนเข้ามาในชีวิตเราจริง
เออ
ๆ เพราะว่าตัวขวัญเองก็ สามสิบสามแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 แต่แต่
น่ารักอยู่
แต่ใช่แต่ว่าคนนี้คือคุณแม่ก็คือไฟเขียวเลยเมื่อกี้คุณคุยกับคุณแม่แอบคุยละ
เออ
ค่ะใช่ค่ะ
เออ คุณแม่บอกอยากอยากให้ลูกขวัญแต่งงานแล้ว
ค่ะ เราก็อยากค่ะ คือจริง ๆ คนทุกคนก็อยากมีคู่ชีวิตที่เราพึ่งพิงได้เนาะ เพียงแต่ว่าตาม
อืม
มันขึ้นอยู่กับวาระโอกาส ความเหมาะสม อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า ถ้าอะไรที่ถึงเวลา อะไรเงี้ย ขวัญก็จะบอกพี่ ๆ ขวัญก็อยากให้ถึงวันนั้นเร็ว
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ชัวร์ก่อน
อืมอืม อืมทำไมเรายัง ต้องการความชัวร์มากกว่านี้อ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าขวัญว่าคนเราไม่ต้องรีบอะค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าเรารีบร้อนมาก ๆ ไป บางทีเราอาจจะต้องแบบมานั่งเสียใจทีหลังซึ่ง
อืม
คือขวัญอะมี goal อยู่แล้วว่า เราสามารถอยู่คนเดียวได้ ถ้าเกิดว่าเราหาคนที่เข้ากับตัวเราไม่ได้จริง ๆ ขวัญถึงทำงานไง
อืม อืม
ทำงาน ๆ เยอะเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลตัวเราได้แต่ถ้าเกิดว่ามีอีกคนหนึ่งมา
อืม
มาดูแลเรา อยู่เคียงข้างเรา เป็นผู้นำในชีวิตเราได้ ดีและตลอดไป ขวัญก็ยินดีค่ะ
อืม
อย่าง
กับกับอ่ะ
อย่างเรื่องระยะเวลาการคบกันมันมีปัญหาหมายถึงว่าต้องยาวนานไหมถึงจะตัดสินใจหรือว่าแล้วเวลาไม่ได้เรื่องสำคัญ
โอ๊ย เวลาก็ต้องสำคัญนะ <chuckles> ถ้าแบบว่าดี
เออ
ๆ กับเรา สามสี่ เดือนมา มันก็คงไม่เสถียรเท่าไร
อ่า
เพราะว่า คนทุกคนมาเริ่มต้นคบกัน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหน เราก็ต้องมอบสิ่งที่ดี ๆ ให้เขาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเรารับสิ่งที่ด้านดี
อืม
เราก็ต้องมองหาว่าด้านที่ไม่ดีทั้งของเราและเขาเนี่ย ต่างคนต่างรับกันได้ไหมเพราะว่าขวัญก็ไม่ต้องการที่ขวัญจะ
อืม อืม
ให้เขามาเปลี่ยนเพื่อตัวขวัญ หรือตัวขวัญเราก็ไม่อยากที่เราจะเปลี่ยนตัวเราเพื่อใคร นอกเหนือจากว่าเราต้องการเปลี่ยนจริง ๆ เพื่อสิ่งที่ดีขึ้นกับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงกับกับกับคนนี้เองตั้งแต่เขาเข้ามาก็ไม่ต้องแบบจูนอะไรกันมากมายเนาะเออมันดีไหม
มันดีดีมะ
ใช่ ดีค่ะ
เออ แหววอะกี่กี่กี่คนนี้กี่ปีแล้วคะบอกได้ไหม
ก็ปีกว่า ๆ
อ่าอ่าอ่าเราวางไปอีกสักเท่าไหร่ต้องต้องดูกันไปนานอีกเท่าไหร่กว่าจะแบบเออเคาะละได้แล้วคนนี้ต้องเป็นแบบ
มาวินนะเออ
ก็ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ได้อยู่ที่กำหนดระยะเวลาอะค่ะ เพียงแต่ว่าดูว่าทุกวันเนี่ยเขาดีกับเราเหมือนเดิมไหม
อืม อืม
เขาดูแลเรา ดูแลครอบครัวเราเหมือนเดิมไหม อย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่า คุณพ่อกับคุณแม่ขวัญ วันแรกที่เราจำว่าคุณพ่อดูแลคุณแม่ยังไง จนกระทั่งวันสุดท้ายของคุณพ่อก็ยังดูแลคุณแม่อยู่อย่างนั้น
อืม อืม
อืม เพราะฉะนั้นคือเรา
แล้ว
เรา ขวัญอยู่กับการคาดหวังกับการที่สเปกเป็นคุณพ่อเป็นต้นแบบ ถูกไหม ขวัญแบบ
เรือมา
บ๊ายบาย
ต้องต้องเลยแซบเหรอ
เรือ
อย่าเพิ่งมานะ ไป
เออ เออ
เออ เพราะฉะนั้นขวัญแบบขวัญยังไม่อยากสูญเสียความหวังของขวัญให้ใคร
อืมอืม
อะไรอย่างงี้ เพียงแต่ว่าเราถึงเลือกใช้คำว่าศึกษากัน
อืม อืม ตลอดตลอดตลอด
ทั้งทั้งดูเขาและเขาก็ดูเราด้วย
อย่างนี้มันทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปมาจากการก่อนนี้จะบอกว่าเราอยู่คนเดียวก็ได้แต่พอมีเขาเข้ามามันรู้สึกว่าเอออยากมีครอบครัวมองอนาคตร่วมกัน
ไม่เปลี่ยนค่ะ ขวัญก็ยังคิดเป็นหลักของขวัญเป็นแก่นอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าถ้าทุกวันเนี้ยขวัญมีเขา ขวัญก็รู้สึกขวัญดี ขวัญก็รับความรู้สึกดีเอาไว้
อืม อืม
แต่คือจะตลอดไปเหรอ อันนี้เป็นผู้หญิงอะ
อา
เราก็ต้อง เพราะขวัญมีเพื่อนที่เจ็บมาเยอะไง
อืม
เราก็กลัวเจ็บ เพราะฉะนั้นขวัญจะไม่เอาความแข็งแรงของเราไปฝากไว้ที่คนใดคนหนึ่งถ้า
อืม อืม
ถ้าไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เรา หรือว่าไม่ใช่สามีของเราจริง
อืมอืม
ๆ
อืม อย่างงี้ตลอดตลอดระยะเวลา
เขารู้ไหม
หนึ่ง ปีกว่า ๆ ที่ผ่านมาโพรโมชันยังไม่หมดเนาะ คือเขาก็ยังทำให้เราได้ดีตลอดมาถูกไหม?
เติมเต็ม
ก็ไม่ได้ใช้คำว่าโพรโมชันล่ะค่ะ ขวัญว่ามันก็เป็นธรรมชาติ ถ้าเรารู้สึกดีกับใคร อย่างเงี้ย เราก็จะทะนุถนอมดูแลปกป้องให้สิ่งดี ๆ เขาเอง
ใกล้เคียงคุณพ่อตามที่เราหวังไว้ไหมคะ
อืม
เออ <chuckles>
<laughs>
ยิ้มอ่อน
คือคำตอบแล้วยิ้มคือคำตอบแล้ว
นี่คือคำตอบ
อะไรยิ้มอ่อน
เออจริงๆขวัญเขาทราบไหมว่าเรามีกำแพงอย่างนี้
ค่ะ คะ
เรามีกำแพงอย่างที่เราเล่ามาเมื่อกี้เขาทราบไหม
เขาทราบไหมอะคะ ขวัญก็ อืม ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทราบไหม แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขารู้จักเรา ขวัญว่าเขาก็น่าจะทราบ
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนแบบทำงานหนักอะ ทำงานเยอะ
อืม
อืม
อืม คาดหวังวันที่รอเขาแบบคุกเข่าขอแต่งงานไหมคะ?
ลองคิดบ้างแหละ
ก็
เออ
อืม
ก็ อืม ไม่ได้คาดหวังอะค่ะ คือรอแต่ว่า ก็ ไม่รู้อะ ก็รอแต่ว่าก็กลัว มันแบบว่าหลายอารมณ์หลายอย่าง คือด้วยอายุ
อา
สามสิบสาม แล้วแหละ แล้วก็อยากมีความสุข แต่เราก็กลัวความผิดหวัง
อา อืม
ขวัญจ๋าอันนี้เป็นหนุ่มรุ่นพี่ไหมคะหรือว่ายังไง พอจะบอก
รุ่นพี่ รุ่นน้อง กลางคน
ไม่เคยได้คำตอบ
ค่ะ <chuckles>
เออ เออ นะคะ อ่าประมาณนี้
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่เปิดตัวเลย
ใช่
เนาะ
สวมแหวนเลย
เออ
มางานเลยปาร์ตี้เจ็ดวันเจ็ดคืน
รอวันนั้นเลย เออเอาพูดแล้ว
แต่สวดเดือนหนึ่งนะ
งานวัด
ต้องอยู่สวดก่อนนะ
สวดก่อนเหรอ
อืม ใช่
สวด สวดอะไร
<laughs> จับสวดเข้าจำศีลให้หมดเลย ถือศีล
ไม่สบายมากนะร้อน
เออ ไปแล้วเอาไป ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย